เป็น Micellar water แบรนด์ของฝรั่งเศสอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่ถูกดีทำความสะอาดหน้าได้อย่างสะอาดหมดจด และก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมก็เออจะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ Make up remover นะคะของฝรั่งเศสนะคะ อีกหนึ่งแบรนด์ที่แอมรู้สึกว่าถูกและก็ดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Corine de Farme นะคะ เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะคะ ที่เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะมีสารสกัดจากดอกโบตั๋นนะคะ ดอกโบตั๋นเนี่ยโอ้เราจะเห็นในหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ของฝรั่งเศสเลยนะคะ ดอกโบตั๋นเนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยทำให้ผิวเรียบเนียนเปล่งปลั่งเต่งตึงชุ่มชื่นนะคะทำให้ผิวดูแบบว่า โอ้โห มีออร่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เออแบรนด์นี้นะคะ เขาจะเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะคะ เป็น Make up remover เป็น Micellar water ที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวนะคะ อันนี้สำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย Micellar water เนี่ยเขาจะอ่อนโยนต่อตาแล้วก็ปาก แต่ว่าเขาไม่สามารถเช็ดเครื่องสำอางสำหรับตาแล้วก็ปากได้นะคะ ไม่สามารถเช็ดที่เป็น waterproof ได้นะคะ waterproof เนี่ยเราต้องไปใช้ที่เป็น oil ที่แอมเออแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะใช้ทำความสะอาดทั่วใบหน้าแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะแอมจะบอกเลยว่าทำความสะอาดได้อย่างหมดจดล้ำลึกนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งเลย คือแอมรู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้วทำให้หน้าเราไม่เกิดสิวนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดได้สะอาดจริงๆ แอมก็ใช้มาหลายขวดมากๆแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ยูโรเท่านั้นเอง ในปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ แอมจะบอกเลยว่าใช้คุ้มมากๆตัวนี้นะคะ คือเขาก็จะเป็นน้ำใสๆเหมือน Micellar water ทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเขาอ่อนโยน แล้วก็เช็ดออกง่ายนะคะ แบบว่า เออทำให้หน้าเราสะอาดหมดจดจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า fresh นะคะ เวลาที่เราใช้นะคะ ก็ง่ายๆเลยเหมือน Micellar water ทั่วไป ก็จะให้ดูนะคะ ก็ฉีดลงไป กดลงไป ที่สำลีนะคะ ให้ชุ่มนะคะ แล้วเราก็เช็ดเครื่องสำอางนะคะ แบบนี้นะคะ เช็ด นี่นะคะ สามารถเช็ดเครื่องสำอางได้ ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอออ่อนโยนต่อผิวของเราจริงๆ แล้วก็สะอาดล้ำลึกอย่างที่แอมบอกนะคะ ก็ ไปลองใช้กันดูนะคะไปนะคะ แต่รู้ว่าที่เมืองไทยมีขาย ที่เมืองไทยมียี่ห้อนี้ขาย ถ้าใครเคยลองใช้แล้วลองคอมเมนต์มาดูว่าเออใช้แล้วเป็นยังไง แต่ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแอมแนะนำให้ลองเลยนะคะ อ่อนโยน สะอาดหมดจด แล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ผิวยังคงความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ Micellar water ของฝรั่งเศสนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันมาโดยตลอดเลย ขอให้มีความสุขแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ